สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับก็อ่าเมื่อวันจันทร์ผมลืมพูดเรื่อง Final หก ไปใช่ไหมเออแล้วทีนี้ผมก็เห็นว่าอะไรนะอ่าหลายๆคนก็มาถามว่าเออผมรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย <laughs> ผมอยากจะบอกว่าเออเนี่ยเรามาดูระหว่างในระหว่างรอมาดูมาดู art นี่ผมเอา art นี่ก่อนเอาทีน่าก่อนทีน่าหรือเทอร่าเนี่ยครับคือผมผมผิดหวังนะเอาจริงๆคือผมเป็นผมชอบเทอร่ามากเลยนะผมเป็นแฟน Final หกทีน่าผมชอบมากเลยนะเออแต่ว่าผมไม่ผิดหวังนะผมไม่ได้ผิดหวังที่สีผมนะเออคือคือผมรู้สึกว่าคนคนวาด art เนี้ยไม่ไม่ไม่ได้รู้จักตัวละครจริงๆสักเท่าไหร่ในในความคิดผมนะคือคือทรงผมอะมันโอเคสีผมอะมันโอเคเพราะว่าหลังๆเหมือนทางดิซีเดียเขาเขาดึงไปสีสีทองแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันก็อ้างอิงไปอยู่กับสีทองไปเลยถึงถึงแม้ว่าใน original มันจะสีเขียวซึ่งซึ่งผมไม่ติดเท่าไหร่กับสีทองแต่ว่าผมติดที่หน้านะครับผมรู้สึกว่าทีน่าเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่น่าดุขนาดนี้นะครับทีน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่อ่าจริงๆต้องถ้าใครเล่น Final หกจะรู้ว่านางน่านางเป็นคนเศร้าสร้อยเพราะว่าชีวิตนางโหดร้ายอะไรประมาณนี้นะสีหน้านางจะไม่ใช่คนดุแบบนี้นะครับแล้วก็เออนั่นแหละผมผมรู้สึกผิดหวังนิดนึง <laughs> แต่ถามว่าจั่วไหมก็คงจั่วนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ชอบมากๆเลยอ่าแต่ว่านางนางเอกอะนางเอกนางเอกนางเอกอะโอเคอยู่นางเอกคือใครคือเซเลสไง <laughs> เออมีเซเลสใช่ไหมผมว่าก็จริงๆแล้วนางเอกก็เซเลสแหละ <laughs> แต่ว่าหาเซเลสก่อนหาไม่รู้ไม่เจอเออคือเซเลสอะโอเคนะผมมองว่าเซเลสอะโอเคตัวเซเลสเองอะไม่ไม่ได้ผิดผีเท่าไหร่ส่วนในล็อกเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ในความคิดผมนะเออผมก็รู้สึกว่าผมแอบผิดหวังกับทีเทอร่านิดนึงแล้วพอดูดูเทียบสเกลดูดิเห็นป่ะหน้าแบบหน้าสั้นมากเลยนะเออซึ่งจริงๆแล้วทีน่าเองเนี่ยก็เอาตรงๆก็คือไม่ได้หน้าเด็กไม่ได้หน้าสั้นเหมือนเด็กขนาดนี้นะเออใช่ไหมล่ะถ้าเราจะมาดูกันจริงๆน่ะอ่าฮะเออเอาจาก art จากอะไรก็ตามเนี่ยเออถ้าพิมพ์ว่าทีน่าไม่เจอต้องพิมพ์ว่าเทอร่าเออเนี่ยเอาจริงๆแล้วตัวตัวทีน่าเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจาก art ไหนจริงก็ตัวนางเองก็ไม่ได้เด็กขนาดนั้นถูกไหมแล้วก็นางจะต้องออกแนวอ่ะผมทองและหลังๆเนี่ยออกแนวเศร้าๆนิดนึงเออเอออ่ะต่อให้เป็น art ของดิซีเดียเองจริงอ่ะเนี่ยนางก็ไม่ได้ไม่ได้ดุเบอร์ไม่ได้หน้าเด็กหน้าสั้นเบอร์นี้แล้วก็ไม่ได้ดุเบอร์นี้นะเอาจริงๆผมก็เลยรู้สึกว่าผมแอบผิดหวังนิดนึงอืมประมาณนี้แหละอ่ะเรามาดูอัปเดตกันดีกว่า <coughs> ก่อนจะบ่น <laughs> อ่า มาดูซิว่า อ่า ตอนนี้มี raid ไอกาออนนะครับ ก็จะต้องฟาร์ม raid กันนะครับ แล้วก็ อ่า เหลืออันนี้นะครับ ให้เล่นนะ โอเค อย่าลืมว่า rare ของไอกาออนนะครับ ที่เลเวลห้าก็จะแจก อ่า มังกรธาตุแสงนะ เออ เป็นการ์ด เออ เป็น เอส เอ็ม อาร์ Magic ที่ ที่ใช้แทนคาร์บังเคิลได้อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็พอใช้งานได้นะครับ อ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ วันแรกเป็น Limited Guild War นะครับ เพราะฉะนั้น อ่า จะต้องตั้งทีมรับและทีมรุกของ Limited Guild War นะครับ ใครยังไม่ตั้ง อย่าลืมตั้งนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ อ่า unit bonus นะครับ ก็คือ อ่า ที่เยอะที่สุดก็คือมีโอเวรอนกับเฟส แล้วก็ อ่า นี่นะครับ กาเซล่านะครับ แล้วก็การ์ดก็คือถ้ามีใบนี้ มีใบนี้ก็โอเค ที่เหลือก็อันนี้มีอยู่ อันนี้คือไม่ต้องใส่นะครับ แค่มีก็จะได้บวกเลยนะครับสำหรับ vision card นะครับ ส่วน อ่า ตัวนี้ต้องเอาลงนะครับ ก็ อ่า ผมเชื่อว่า สแลชดินน่าจะมามากกว่าโอเบรอน มั้ง มั้งนะ ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ เออ เดี๋ยวลองลองเล่นดูจริงๆ <laughs> ทีมดินก็จัดได้อยู่ ไม่รู้ แต่คราวที่แล้วอะ raid ที่แล้วอะ ผมเล่นโซโล่เยอะ แล้วกลายเป็นว่าพอเล่นโซโล่แล้วแบบของแทบไม่พอนะ อาจจะต้อง อ่า เล่น เล่นในนี่บ้างนะ เล่นแบบอะไรนะ เล่น ไม่ใช่โซโล่อย่างเดียวอะ ต้องไปลง multi บ้าง จอยคนอื่นบ้างนะครับ อ่า เราไปดู shop กันบ้างนะครับ บ่นไปงั้นแหละ เทอร่า ทีน่าน่ะ เดี๋ยวพอมาถึงจริงก็ ก็จั่ว เออ ประมาณนี้แหละ จริง เนี่ย ดูเปิด art มากี่ art ก็ไม่ได้หน้าเด็ก ไม่ได้หน้าสั้นแบบนั้นนะครับ หน้าเหมือนเด็กเลย แอบโกรธ <laughs> อ่ะ มาดูกัน The Look Shop นะครับ สอง Anniversary ผมไม่ชอบแบบนี้เลย ผมพูดจริง อ่ะ Daily ได้อะไร ได้โค้ดเองนะครับ อ่ะ อันนี้ ร้อยยี่สิบ เพจ ได้ตังค์ไม่คุ้มเลย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ Azure Dragon Armor นะครับ อ๋อ ของที่ได้จาก raid นะ น่าจะเป็นเกาะอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแป๊บหนึ่ง อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนนะ อ่ะ อาจจะต้องไปดูของ เจ พี นะครับ น่าจะเป็นอัน Type Armor นะครับ Azure Dragon Armor ไหนวะ อ่า อันนี้ ใช่เหรอวะ หน้าตาไม่เห็นเหมือนเลย <laughs> ไม่ใช่ ไหนอะ นี่ เออ อ่ะ โอ้โห คุณต้องทำแล้วครับ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าบวกห้า กัน Berserk ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กัน charm ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็บวก เอช พี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาชีพที่ใส่ได้ก็จะเป็น What ดากูล้วนๆเลยเหรอ <laughs> พวกอาชีพสายหอกทั้งนั้นนะครับ อ่า ก็คือ โซลิวอาร์เมอร์ นะครับ อ่า หรือเกาะมังกรฟ้านั่นเอง ไม่ใช่มังกรฟ้าใน วันพีซนะ <laughs> โอเค อ่า ส่วน type ไหนก็ อืม สปิริตไม่คุ้มครับ ดูค่าที่ได้นะครับ หายไปเยอะมากนะครับ อ่า แน่นอน อ่า แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจที่จะเป็นเล่นสาย เอช พี แล้วเน้น เอช พี ไปเลยก็ เอาไวทัลก็ได้นะครับ บวกขึ้นมาเยอะอยู่ แต่ว่าผมว่ายังไงชิลก็ work สุดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เกาะของอัศวินมังกรนะครับ ก็ทีมอัศวินมังกรทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็รวมถึงแลนเซอร์ด้วยนะ ใช่ไหม ใช่ อืม โอเบรอน เอย แลนเซอร์ทั้งหลายเองก็น่าจะใส่ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมทำกันนะครับ ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะ น่าจะดีนะครับ อ่า โอเค อันนี้ตั๋ว จั่วกวาง อืม ฉาดกวาง โอเค ไม่มีอะไรละ อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ อ่า เลทนะครับ ก็จะแจกอันนี้ แล้วก็เลทนี่ก็จะมี อ่า energy แจกเยอะๆเนาะ อย่าลืมไปแจกอันนี้อะไร ยู อาร์ Unit My Sphere ห้า อันนี้ใช้ได้อยู่ มีถึงตัวไหน ฟรีด้วยนี่ ฟรีซื้อได้นี่ใช่ไหม มีถึงตัวไหนครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อืม มีถึง เจเดนเลยนะครับ มีถึงเจเดนเลยนะครับ แต่ไม่มีโอเบรอนนะครับ ผมก็อาจจะทำเอามาทำกาเซล่า นี่ใช้ฟรีซื้อได้เหรอ ซื้อได้สองอัน เอาซื้อดิ ไม่ต้องคิดมากครับ อืม อ่ะ ซื้อไปนะครับ คุ้มคุ้มอันนี้คุ้ม ไงก็คุ้ม เพราะไม่ได้ใช้เพศซื้อนะครับ อ่า โอเค อ่า อันนี้ ยู อาร์ Training Pack นะครับ ไม่มีอะไร อ่า โอเค อืม อ่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> ตัดไว้ตรงนู้นหมดนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ฮะ อันนี้ของเก่าก็ยังอยู่นะครับ อีกหกวันนะครับ ใครอยากซื้ออะไรก็ยังซื้อได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกาชากันนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมซื้อด้วย อืม อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกาชากัน อืม เดี๋ยว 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 มีอะไร ตัว ตัวจั่วอะไรแจกมาบ้างไหม แอบดูก่อน เผื่อมี อ่ะ ไม่มี <laughs> โอเค ผมตังค์หมดมากเลยดูเดี๋ยว ผมไปทำแบบอะไรหลายๆอย่างมาเต็มไปหมดเลยจนผมตังเกลี้ยงเลยนะครับ อ่า อันนี้ อ่า ห้าสเต็ปการันตีนะครับ แล้วก็อันนี้ อ่า ไม่มีอะไร อันนี้ สิบ ยู อาร์ การันตี รีไทร์ได้สองครั้งนะครับ ก็จะได้ ห้า vision card นะครับ แล้วก็ ห้า unit นะครับ อ่า น่าจะไม่มีตัวใหม่นะ น่าจะไม่มี อ่า น่าจะไม่มีกวางนะครับ กับโอเบรอนไม่น่ามี ดูตัวนี้ก็ได้ ตึ๊ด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 ดูในตัวคอนร้อยข้างล่าง อ่า ไม่มีโอเบรอนนะครับ แล้วก็ไม่มีกวางแน่ๆ อ่า โอเค สำหรับคนที่อยากลองจั่วก็ลองได้นะครับ อ่า อันนี้ คอร์สร้อยการันตีนะครับ มีถึง มีถึงตัวไหนมั่ง มีถึงเจเดนนะครับ ไม่มี เออ ผมไม่จั่วนะครับ <laughs> แต่อันนี้จริงๆก็ อ๋อ ต้องสาม step ด้วยนะ เออ เออ ไม่เอา ไม่จั่วแล้วโว้ย สิบ ยู อาร์ Vision Card การันตี อันนี้ อันนี้ อันนี้โอเคอยู่นะ ได้ Vision Card นะ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ แล้วอยากได้ เอ่อ Vision Card ดีๆเยอะๆนะครับ ผมแนะนำอันนี้นะครับ ผมว่ามันโอเค อันนี้ช่างมันเถอะ อันนี้มัน retry ได้ด้วยไง เปลี่ยนได้สองครั้งนะครับ สำหรับใครที่ยังขาด Esper ดีๆอยู่ ก็จะมาจั่วหาก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็น่าจะไม่มีตัวใหม่ล่าสุดก็คือกวางอยู่ดีนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ห้าสิบ shard อ่า อันนี้ยี่สิบห้า โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ อ่า แล้วก็ไม่มีนี่ด้วยเหรอ ไม่มีการันตีกวางเหรอ สองพันการันตีกวางไม่มีเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่มีอ่ะ ไงงั้นล่ะ อะไรของเขาวะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับอัปเดตนี้ ส่วนตัวผมเองก็คงจะข้ามๆไปก่อนนะครับ เนื่องจากแย่แล้วตัวผมเอง อ่ะ จั่วตั๋วฟรีทั้งหลายแหล่ที่แลกมากันละกัน <laughs> ที่ได้มานะครับ สกิปเลยละกัน ไม่น่ามีอะไร อ่า แต่มันมีตั๋วอยู่ในช่อง summon นิดหน่อย อ่า ประมาณนี้แหละฮะ สำหรับ อ่า อ่า นี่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  อ่า นี่มีอันนี้ การันตี เอ็ม อาร์ ห้าใบ แลกมา ของเดือนนี้นะครับ ดูซิว่าจะมี อ่า มีลุงให้ผมตัวหนึ่ง ไหนดูซิ เฮ้ย เมดิน่า ผมมาทำเฟเดริก้าเสร็จแล้ว แต่ว่ายังทำไอ้นี่ไม่เสร็จนะลิตเติ้ลลีล่านะครับ เนื่องจากว่ามันดันใช้ไอ้ฉาดร่วมกัน ไอ้เม็ด เม็ดชมพูร่วมกันไง แล้วผมก็ ผมก็มีความบรรลัยเกิดขึ้นฮะ ตรงที่ว่าไม่พอครับ โซไม่พอ ขนาดกดแบบแถมๆไปเยอะมากแล้วก็ยังไม่พอครับ จนไม่รู้จะต้องทำยังไงเหมือนกัน อ่า ประมาณนั้นแหละฮะ โอเค ประมาณนี้แหละ อ่ะ สำหรับอัปเดตน้องกวางก็น่าจะเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้มีส่วน อ่า น็อกตีอาทิตย์หน้าหรือเปล่า ใช่มั้ง ใช่ไหม ถึงคิวหรือยังนะ น่าจะถึงแล้วมั้ง แม่อาทิตย์หน้าก็เลยเลยนี่แหละฮะ <laughs> อ่า ส่วนผมเองก็เนี่ยเหลือเท่านี้ แล้วถ้าผมทำลิตเติ้ลลีล่าผมก็จะมีทำน็อกติดอีก เออ หลังๆอะผมไม่ค่อยอยากเติมมากนะครับ ผมรู้สึกว่า เกมมันมาทางแบบ หิวเงินมากไปนิดนึง แต่ผมก็เติมเยอะอยู่ดีอะ ผมจั่วแบบกระฉูดมาแล้วสองตู้ ผมก็เจ็บปวดเหมือนกันนะฮะ ผมอาจจะต้องปล่อยผ่านจริงๆก็ได้ ไอ้พวกน็อกติดนี่ <laughs> โอเคแหละ แต่ เอฟ หก อ่ะ เออ ผมจะเอาจริงแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้นละกัน อ่ะ โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ